ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HNU-paper crafts นะครับ วันนี้จะมาตัดดอกคัตเตอร์เพื่อนๆดูนะครับ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากไปเที่ยวสวนดอกคัตเตอร์ที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับ ดอกคัตเตอร์สีม่วงสดใส มีเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ๊ะทำไมต้องสดใส สดใสตลอดเวลา นะครับ ขนาดกระดาษนะครับ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เซนติเมตร เกสรหนึ่งคูณห้า เซนติเมตร และใบสองคูณสี่ เซนติเมตร พร้อมทั้งก้านดอกสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็นำกระดาษนะครับแผ่นที่หนึ่งนะครับมาพับนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้แบ่งกลีบออกทั้งหมดเป็นแปดกลีบนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้กลีบแค่แปดกลีบนะครับ แต่ว่าตอนตัดเนี่ยเราจะตัดเป็น สิบหก กลีบนะครับ ให้มันเล็กที่สุดเท่าที่เรามันสามารถจะเล็กได้ จริงๆเราสามารถตัดให้เล็กกว่านั้นได้อีกนะครับ แต่ว่า ไม่ได้จริงๆความสามารถความสามารถคนทำมีเท่านี้นะครับ สังเกตได้ว่ามือใหญ่มากนะครับ แล้วก็กระดาษแผ่นเล็กมากนะครับ ก็ เอาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ตัดสินใจว่าตัดเป็น สิบหก กลีบนะครับ หลังจากพับกระดาษแล้วนะครับ ก็ตัดให้เสมอกัน นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ผ่าครึ่งนะครับ เมื่อผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดโค้งเป็นรูปกลีบนะครับ รูปกลีบเขาก็จะเล็กเรียวปลายแหลมนะครับ ตัดฝั่งขวาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อตัดฝั่งขวาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพลิกด้านนะครับ แล้วก็ตัดฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าคนทำถนัดขวานะครับ ถ้าเมื่อถนัดซ้ายก็ทำฝั่งซ้ายได้เลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองกลีบเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ สองกลีบนะครับ เมื่อเสร็จสองกลีบแล้วนะครับ ก็ไปทำแผ่นที่สองด้วย แผ่นที่สองก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือตัดปลายด้านบนออกให้เสมอกันเพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่าครึ่งนะครับ เพื่อจะแบ่งจากแปดให้เป็น สิบหก กลีบนะครับ แล้วก็ตัดเป็นกลีบแบบนี้นะครับ เมื่อเราตัดกลีบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นะครับจะคลี่กลีบออกนะครับ เมื่อคลี่กลีบออกนะครับ มันก็จะเป็น สิบหก กลีบแบบนี้เลยนะครับ แผ่นที่สองก็คลี่ออกเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ สิบหก กลีบเหมือนกันนะครับ เอ๊ะมันก็ต้องได้ สิบหก กลีบอะเนาะ เพราะว่าในเมื่อเราทำแบบเดียวกัน ถ้าคลี่ออกมาแล้วมันมีน้อยกว่านี้ก็ต้องแปลกแล้วนะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะตัดกลีบนะครับ ของชั้นบนออก สอง กลีบนะครับ เพื่อนะครับซ้อนกันแล้วให้ตัวกลีบทั้งสองชั้นเนี่ยมันยกตัวขึ้นนะครับ ออกห่างกันนะครับ ให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ยกกลีบขึ้นนะครับ เราติดลงไปเลยนะครับ มันก็จะแบนติดกันเนาะ มันก็จะไม่มีมิตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากพลิกคว่ำแล้วนะครับ เราก็เอาไม้ปลายแหลมนะครับ กดตรงแหลมๆของกระดาษลงนะครับ เพื่อจะได้ทำเป็นฐานสำหรับวางบนกลีบชั้นล่างนะครับ เพราะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยจะเป็นกลีบชั้นบนใช่ไหมครับ ดังนั้นทากาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็ติดลงไป กาวลาเท็กซ์ยี่ห้อไหนดีนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ พร้อมนะครับ ตอนนี้พร้อมรับสปอนเซอร์แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกลีบนะครับ ต่อมานะครับเราจะใช้กระดาษสีเหลืองนะครับทำเกสรเล็กๆของเขานะครับ ก็ซอยเล็กๆละเอียดเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตรีภาพเร็วๆนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือ ปวดมือเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าขนาดยาวแค่ห้าเซนนะนะครับ เล่นเอาซะแต่คิวกินนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีที่ง่ายคือใช้ไม้ปลายแหลมดามนะครับ แล้วหมุนนะครับ ค่อยๆม้วนไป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 นะครับ เสร็จแล้วก็ทากาวที่ปลายนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นิดหน่อยเลยเหมือนกาวทาลักนะครับ แล้วก็ทากาวลงไปที่โคนนะครับ แล้วก็ติดลงไปบน นะครับ ดอกไม้นะครับ ติดตรงกลางเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จริงๆต้องรอให้แห้งก่อนเนาะ แต่ว่าอันนี้ทำให้ดูนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลารอให้แห้งนะครับ รีบรีบนะครับตัดใบนะครับ พับครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดใบเป็นรูปเรียว รูปหอกปลายแหลมนะครับ ใบเขาจะเล็กๆเรียวๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ได้ใบแล้วนะครับ เราก็คลี่ออกนะครับ แล้วก็คว่ำลงนะครับ ใช้ก้านลวดสำเร็จรูปขนาดเล็กนะครับ ทากาวด้านหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็แปะลงไปเลยนะครับ หลังใบตามเส้นรอยพับนะครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ แล้วก็รอให้แห้ง แต่ว่าวันนี้รอไม่ทันนะครับ ใจร้อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาดอกมานะครับ คว่ำลงนะครับ ใช้เหล็กแหลมนะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นวงเวียนเนาะ เจาะรูด้านหลังนะครับ ที่จะใช้ก้านลวดสำเร็จรูปนะครับ ทากาวแล้วก็เสียบลงไป นะครับ พอเราเขาแห้งปุ๊บก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาใบกับดอกเนี่ยมาประกอบกันนะครับ ตอนนี้มันยังไม่แห้งนะครับ จริงๆต้องเอาแห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยประกอบจะง่ายนะครับ แต่อันนี้รีบนะครับ รีบทำให้ดูก่อนนะครับ ก็ประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็พันฟอรัสเทปเข้าไปนิดนึงนะครับ พอให้เขาอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปประกอบบนก้านใหญ่อยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แอบเปลี่ยนดอกนะครับ <laughs> เอาดอกแห้งมาแล้วนะครับ เอาที่เปียกเมื่อกี้นี้เอาไปพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาปลายไม้นะครับ กระจายเกสรออกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด สามสิบ ดอกนะครับ ใจไม่ถึงอย่าเพิ่งทำนะครับ ต้องบอกว่าต้องมีเวลาว่างมากๆนะครับ ผมลองทำดูแล้วนะครับ ทั้งหมด สาม ช่อนะครับ ใช้เวลาไป สี่ วันนะครับ นั่งตัดไปทำงานไปตัดไปทำงานไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอามาเข้าก้านใหญ่นะครับ เอาก้านเล็กต่างๆเนี่ยทั้งหมด สามสิบ สามสิบ ดอกเนี่ยนะครับ มาเข้าก้านใหญ่โดยการหมุนพันไปเรื่อยๆนะครับ สับหว่างไปเรื่อยๆนะครับ หาจังหวะเอาว่าตรงไหนนะครับ มีดอกไม้โล่งก็ใส่ดอกไม้ตรงนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าใส่แล้วไม่สวยใส่แล้วไม่เท่ากันมันจะเป็นยังไง ดอกไม้ของจริงมันไม่เท่ากันหรอกนะครับ ของจริงมันตามธรรมชาติมันก็ไม่เท่ากันทั้งนั้นแหละนะครับ จะมาวัดอะไรกับของปลอมใช่ไหมครับ ก็ทำไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เราก็กะดูว่าตรงไหนมีช่องว่างสำหรับการใส่ดอกไม้นะครับ ถามว่าทำแล้วได้ประโยชน์อะไรนะครับ เออผมเนี่ยทำแล้วผมจะเอาไปประกอบกับดอกไม้อื่นนะครับสำหรับใส่แจกันนะครับ แล้วก็สำหรับ จัดดอกไม้สำหรับรับปริญญานะครับ แต่ว่าท่านใดนะครับสะดวกก็ทำนะครับตกแต่งประดับบ้านนะครับ หรือถ้าเป็นคุณครูเนาะคุณครูก็ทำประดับบอร์ดก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าใครจะตัดสินใจทำดอกนี้นะครับ ต้องจิตใจหนักแน่นนะครับ เพราะว่าดอกละเอียดเนาะแล้วก็ทำค่อนข้างยากนะครับ ประกอบกับผมมือใหญ่ด้วยอะนะครับ ก็ตัดยากนิดนึงนะครับ กว่าจะได้ก็พอสมควรอยู่ แต่อยากทำเพราะว่าไปเห็นของจริงแล้วมีความรู้สึกว่าโหสวยสวยมากๆเลย พอเวลาเขาอยู่รวมๆกันหลายๆดอกเงี้ยมันมันสวยมากๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจลองมาทำดูนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ว่างอยู่บ้านหรือคุณแม่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ทำนะครับเพลินๆเนาะใส่ใจกันที่บ้านตกแต่งประดับโต๊ะอาหารนะครับ ก็จะได้มัดใจสามีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี สามีนะครับ ยังเป็นโสดอยู่ก็ทำไว้ดูเองได้นะครับ เหมือนคนทำนี่แหละ คนทำก็ยังเป็นโสดนะครับ ก็ทำไว้ดูเองนะครับ ก็เพลินดีนะครับ ถือว่าการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะ แต่สี่วันก็ว่างไปนิดหนึ่งเนาะ นานไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสวยนะครับ ทำออกมาแล้วสวยนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไป จัดช่อรวมกับดอกกุหลาบ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะทำดอกกุหลาบสีอะไรนะครับ แล้วก็จัดเป็นช่อรับปริญญานะครับ สำหรับเอาไปรับปริญญานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาดัดก้านนะครับ ดัดดอกให้เขาอยู่ทรงเป็นทรงนะครับ ให้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดนะครับ ก็ดัดให้เขาออกมาจากก้านใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกคัตเตอร์สีม่วงของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วอยากให้ทำดอกอะไรนะครับ คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ